ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า ห้องเรียนชั้นสี่ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง มีห้องเรียนร้างบนชั้นสี่ที่ไม่มีใครกล้าเข้า เพราะ10 ปีก่อนมีเด็กนักเรียนผู้หญิงผูกคอตายคาโต๊ะเรียน โต๊ะตัวนั้นถูกทิ้งไว้ตรงมุมห้องจนถึงทุกวันนี้ วันสอบปลายภาค ฝนมาสาย ห้องเรียนเต็มหมด เธอจึงตัดสินใจนั่งโต๊ะว่างเพียงตัวเดียว โต๊ะต้องห้าม ระหว่างทำข้อสอบ ฝนรู้สึกเหมือนมีใครจ้อง บรรยากาศในห้องเย็นวูบผิดปกติ เธอหันไปทางหน้าต่าง แต่ไม่มีใคร ทว่าในกระจกเงาหน้าห้อง กลับเห็นเงาเด็กผู้หญิงนั่งข้างๆ มองมา ดินสอของฝนหล่นลงพื้น เมื่อเธอก้มเก็บ ก็เห็นใต้โต๊ะมีเท้าคนห้อยต่องแต่ง ทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่จริงๆ แล้วเสียงเด็กผู้หญิงกระซิบแผ่วเบา อย่านั่งตรงที่ของฉัน ไฟในห้องกระพริบแรง รอยขีดเขียนด้วยดินสอปรากฏบนโต๊ะ เป็นคำซ้ำๆว่า ออกไป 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 ฝนลุกหนีแทบไม่ทัน แต่เมื่อเปิดประตู เธอเหลือบมองกลับไปครั้งสุดท้าย เห็นเงาของเด็กผู้หญิงผูกคออยู่กลางห้อง สบตาเธอด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณที่รับฟัง เสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ